ป๊าด หัวน้ำเป็นศอกครับทุกคน มิมฮังนี่ครับ ฮังใหญ่ครับฮังนี่ เบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ มิมเฮาครับนี่ โอ้ หัวน้ำยาวๆ เลยนะครับนี่ ฮังใหญ่ๆ นะครับ มันเป็นรุ่นน้ำก่อนนะครับ น้ำจะเต็มบ่นะครับ หัวน้ำยาวๆ เลยครับนี่ โดนควนแล้วนะครับนี่ อู้ หมานๆ มื้อนี่ หลังจากเมื่อวานกินแห้วนะครับ มื้อนี้กินของหวาน หวานเจี๊ยบ ตักกันเลยครับ ครับ เบิ่งฮังเบิ่งหัวน้ำกันเลยครับ อี หัวน้ำยาวๆ เลยนะครับนี่ ครับ อี หัวน้ำครับ บักยาวเลยเป็นศอกครับนี่ หัวน้ำนี่ หวานๆ นะครับมื้อนี้ โอ้ พัดวี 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 หวานเจี๊ยบ หวานกินแห้วนะครับ มื้อนี้ก็ต้องหวานเจี๊ยบ